ไม่ ไม่เคย แม็กซี่ แม็ก ตอนนี้ไม่ได้กลับมาบ้านแล้วค่ะ จากที่ไปอยู่บ้านแม่ยามาหนึ่งอาทิตย์แล้วพี่น้อง อาทิตย์กว่าๆเพิ่นนะเพิ่น แม็ก สงสัยเพิ่นเมื่อยแฮงพี่น้องมื้อนี้เล่นทั้งมื้อ ไปใส่เบิ่งแม็ก แม็กซี่ แม็กก็อ้วนขึ้นแล้วจ้ะ จากแปดกิโล ตอนนี้สิบกว่ากิโล ตั้งแต่ไปอยู่บ้านแม่ย่าแล้วพี่น้อง ถ้าได้ยินเสียงกำลังทอด ตีนไก่เนาะจ้ะ เพิ่นเอาไม้ เพิ่นอยากเข้าไปเล่นกับน้องนะจ๊ะ เล่นยังไม่ได้ไหม น้องยังเล็กอยู่ ให้ได้สองสามเดือนก่อน เพิ่นมาถึงเพิ่นก็ดมกลิ่น ดมกลิ่นน้องนะจ๊ะ ธรรมดาเนาะพี่น้อง สัตว์ เขาก็ดมกลิ่นเป็นธรรมดาเนาะจ๊ะ เพราะว่าเขาบ่เคยเห็นเด็กทารก อุ้ย เพิ่นน่ะเพิ่น แม็กซ์ คัม ตัวเลย เดี๋ยวเรา สิมาให้ขนมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้ขนม เอาดูตาเดี๋ยวรอก่อนเบิ่งแม็ก กี่ตัว ขอบคุณก่อนเร็ว ไหนไหน ขอบคุณครับก่อน เอา คุณนะ แม็กซี่ อือหือ เอาให้รางวัลเพิ่นนะพี่น้อง ขอบคุณแนม ให้ขอบคุณก่อน Where you hand? เอ๊ะ It's too much. That's too. That's too. That's too. เร็วๆ เพิ่น เอา เพิ่นยกขาขึ้นแล้วพี่น้องเมื่อกี้ อ๋อฮะ อร่อยไหม แม็กซี่ ไม่ one two three อ่าฮะ ว่าไม่แนวหรอกพี่น้องที่โยงให้เพราะว่า ปากเขาใหญ่หน่อยจ้ะเวลานั้นเขาเลีย เลียมือนะจ๊ะไม่ติ ไม่ อิสุ เก่งมาก แป๊บหนึ่ง ไม่สิ ไม่